อืมสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมก็ ก็เป็นอืมบทคล้องจองของหนังสือกอไก่ ก็เป็นโรงเรียน เชษฐานงนุชนะครับผมก็ เปิดไปที่นั่นนะครับผม ก็ไปอืมก็เป็นพยัญชนะตัวอืมดอชดาตอปะตะถอฐาน อืมต่อไปนะครับผม อืมดอชดาอืมดอชดาสวมพลันดอชดาหน้ามองสีทองยอดแหลม คนสวม ยิ้มแย้ม งามชะแล่มจริงเอ่ย ต่อไปนะครับผมอืมตอปะตัก ตอปะตักหุนหัน ตอปะตักด้ามไม้ใช้ปักกระตุ้นวัวควายจอม วุ่นคุ้นกับปะตักเอ่ย อืมรองสุดท้าย นะครับผม อืมถอฐานอืมถอฐานเข้ามารองอืมถอฐานตั้งไว้ใช้วางสิ่งของนำฐานมารองวางของสูงเอ่ย อืมโอเคนะครับผมก็ ก็ ก็อืมก็อืมก็เป็น เราก็เป็นอ่าน อืมก็เป็นนะครับผมอืมอืมฝากฝากอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องตัวเข้มมันและทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ